A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 081-920-5353 หรือ 098-965-5964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราจะพาไปทานปลาดุกรสชาติดี เกรดพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่น ที่ร้านนี้เลยค่ะ ดุกด้ง ร้านดุกด้งตั้งอยู่ในซอยอินทามระ 23 เข้าไปประมาณกลางซอย ตัวร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านนี้เกิดจากเพื่อน 3 คนที่ชอบตกปลา จึงได้ชวนกันมาทำร้านอาหาร และได้เลือกนำปลาดุกมาทำเป็นวัตถุดิบหลัก พัฒนาสูตรกันมาจนลงตัว โดยเริ่มต้นจากร้านเล็กๆ ทำแค่ขายออนไลน์ จนปัจจุบันมีหน้าร้านสำหรับเข้ามานั่งทานในร้านด้วยค่ะ หนึ่งในความพิเศษของปลาดุกที่ร้านดุกด้งนั้น จะผ่านการดรายเอจทุกตัวทำให้ปลาดุกมีเนื้อแน่น หนังกรอบ และไม่มีกลิ่นคาวเลยล่ะค่ะ มาร้านนี้ทั้งที เมนูแรกที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ เซตปลาดุกย่างซอสคาบายากิ ในเซตก็จะมีทั้งข้าวและซุปมิโซะ เมนูนี้ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ คาบายากิก็คือ ซอสที่ใช้กับปลาไหลญี่ปุ่น มีความหวานเค็ม แต่ต้องบอกเลยว่าปลาดุกที่เสิร์ฟมาให้นั้นไม่มีก้าง พอทานคู่กับข้าวร้อนๆ ฟินมากเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันที่เมนูสไตล์ไทยๆ อย่างเซ็ตปลาดุกแซ่บ จะมีรสชาติของความเป็นลาบ เสิร์ฟคู่กับซุปต้มโคล้ง เป็นเมนูที่ทานแล้วอร่อยแซ่บมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เมนูทานเล่นเพลินๆ แนะนำให้ลองสั่งเมนู ปลาดุกทอดหาดใหญ่เป็นเมนูที่นำเนื้อปลาดุกมาทอดกรอบแล้วโรยด้วยหอมทอดกรอบๆถ้าใครชอบสไตล์ทอดๆบอกได้เลยว่าต้องมีสั่งเพิ่มอย่างแน่นอนเลยค่ะเมนูนี้ และสำหรับผู้ที่มาทานที่ร้านขอแนะนำให้โทรเข้าไปสั่งก่อนนะคะ เพราะว่าทางร้านจะย่างปลาแบบจานต่อจาน ซึ่งใช้เวลาประมาณ 30-45 นาที อาจจะนานหน่อยนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ร้านดุกด้งเปิดทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 10-19 นาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092-260-8502 ถ้าหากใครกำลังมองหาร้านปลาดุกเกรดพรีเมียมสไตล์ญี่ปุ่น ต้องร้านดุกด้ง รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm